Welcome to Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็น โลกของยานยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อภารกิจลับ ไม่ใช่เพื่อโชว์รูมไม่ใช่เพื่อถนนในเมืองแต่เพื่อการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ที่ท้าทายที่สุด สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max Military Pickup ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่มันคือเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อความอยู่รอด ความอึดและความไว้วางใจในทุกวินาทีของภารกิจ ภายนอกของรถดูเรียบแข็งแกร่งและดุดันทุกเส้นสายมีเหตุผลไม่มีความฟุ่มเฟือยโครงสร้างแชสซีแบบเสริมความแข็งแรงถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อรองรับแรงกระแทกน้ำหนักบรรทุกและการใช้งานต่อเนื่องในพื้นที่ทุรกันดารไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าทึบหรือเส้นทางที่ไม่มีถนนรถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อเดินหน้าต่อไปโดยไม่หยุด หัวใจหลักของ D-Max Military คือเครื่องยนต์ดีเซลที่เน้นแรงบิดในรอบต่ำ ให้พลังการลากจูงและการไต่ทางชันอย่างมั่นคง เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้ทำงานได้ในสภาพอากาศสุดขั้ว ระบบกรองอากาศและระบบระบายความร้อนถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับฝุ่น น้ำและการใช้งานยาวนานความประหยัดน้ำมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่คือข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยเพิ่มระยะปฏิบัติการเมื่อแหล่งเติมเชื้อเพลิงมีจำกัด ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้เรียบ แข็งแรงและใช้งานจริงวัสดุทุกชิ้นทนทานทำความสะอาดง่ายและไม่สะท้อนแสงรบกวนการจัดวางปุ่มควบคุมถูกคิดมาเพื่อการใช้งานที่รวดเร็ว แม้สวมถุงมือระบบรองรับการสื่อสารทางทหารจอแสดงผลที่เข้ากันได้กับอุปกรณ์มองกลางคืน และระบบพิเศษอื่นๆสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ตามภารกิจที่ต้องการ นี่ไม่ใช่ห้องโดยสารหรูแต่คือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ ด้านความปลอดภัยคืออีกหนึ่งความลับที่ซ่อนอยู่ รุ่นพื้นฐานยังคงความคล่องตัวแต่สามารถเสริมเกราะป้องกันกระสุนได้ตามความจำเป็น ยางแบบรันแฟลตช่วยให้รถยังเคลื่อนที่ได้แม้ได้รับความเสียหาย ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกปรับให้ตอบสนองทันทีเมื่อพื้นผิวเปลี่ยนไป ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาเพื่อให้ภารกิจดำเนินต่อได้ แม้ในสถานการณ์เลวร้าย จุดเด่นที่แท้จริงของ สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max Military Pickup คือความยืดหยุ่นในการใช้งานมันสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทได้ตั้งแต่รถลำเลียงกำลังพล รถลาดตระเวน รถพยาบาลสนามไปจนถึงรถสนับสนุนด้านยุทธวิธี รถคันนี้ไม่ต้องการคำชมแต่มันพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงาน นี่คือรถที่ทำงานในเงามืดไร้เสียงไร้ตัวตนแต่เต็มไปด้วยพลัง สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max Military Pickup คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งที่ไม่จำเป็นต้องถูกมองเห็น และที่ Turbo Car เราจะยังคงเปิดเผยเรื่องราวลับแบบนี้ให้คุณได้รู้ก่อนใคร